สวัสดีค่ะ นี่คือขากลับนะคะ คลื่นแรงขามาอีกค่ะ สังเกตนะคะ ที่หัวเรือนะคะ สังเกตด้านข้างค่ะ และไม่ใช่อะไรนะคะ คือเรือเขย่าคลื่นนะคะ สังเกตคลื่นด้านข้างนะคะ perfect มากวันนี้ เป็นอะไรที่ต้อนรับการกลับมาของพวกเราได้อย่างสะใจ ถึงฟ้าจะไม่ผ่า แต่พายุเข้า เลิศมาก ดูสิคะ คลื่นน่าเล่นไหมล่ะคะ นั่งอยู่ในเรือเนี่ย อกสั่นขวัญแขวน ดูสีหน้าเพื่อนร่วมทางของดิฉันสิคะ <laughs> ดูสีหน้าลูกทีมฉันค่ะ อ๋อ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ชูชีพ อย่าเอาด้านหน้านะคะ ให้เอาด้านหลังตัวนี้ค่ะ ดูด้านข้างเรือต่อไปนะคะ เลิศมากขึ้นเห็นไหมคะ นี่เขย่าเขย่าเนี่ย เรือโต้คลื่นค่ะ ไม่ใช่ดิฉันมือสั่นนะคะ เรือมันสั่นค่ะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว